เกินคาดห่อหมกแม่คุณม้าออเดอร์คิวยาวถึงปลายปีแล้ว จากประเด็นร้อนแรงมากในโลกออนไลน์สำหรับกรณีที่ม้าอรนภายุติหน้าที่พิธีกร 3 รายการ มีรายการ3แซบรายการข่าวใส่ไข่ และอลหม่านจานใหม่ สืบเนื่องจาก Facebook ชื่ออรนภาคอมเมนต์ถึงเด็กๆว่านอนแหก อยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรต จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังจากที่เกิดดราม่านั้นก็ทำให้มีเกรียนคีย์บอร์ด เข้าไปป่วนที่เพจร้านแม่พี่ม้าห่อหมกแม่คุณม้าอรนภา ซึ่งจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเข้าไปดูเพจแม่ม้าอีกครั้ง กลับพบว่าได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาด เมื่อมีการแจ้งว่าขอแจ้งเพิ่มเติมนะคะพุงปลาช่วงนี้คิวยาวธันวาคม 63 นะ ไม่มีของเลยค่ะ ขอเป็นรับเนื้อปลาช่อนไปก่อนนะคะ พร้อมทั้งมีการแจ้งคิวรับออเดอร์อย่างต่อเนื่องว่าแอดมินขอพัก 2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาตอบรับออเดอร์ให้ค่ะ เริ่มคิวรับห่อหมกเป็น 3 กันยายนเนื้อปลานะคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาสั่งออเดอร์มารับทราบข่าวสารและให้กำลังใจพี่ม้าเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ